ตัวแทนของมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ คณะดุริยางค์ของมณฑลทหารบกอุตรดิตถ์น้องๆนักเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์แล้วก็น้องๆโรงเรียนในราชจังหวัดแพร่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ท่านคงจะแปลกใจว่าเห็นทหารขึ้นมาเล่นดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีไทยด้วยเนี่ย สาเหตุเพราะอะไรนะครับต้องขออนุญาตเรียนพ่อพี่น้องได้รับทราบว่า ในวันที่สองเมษายนที่จะถึงเนี่ยนะครับ เป็นวัน พระราชสมภพหรือว่าวันเกิดของพระเทพนะครับถ้าเราใช้กันที่พวกเราคุ้นเคยกันก็วันเกิดของพระเทพในวันที่สองเป็นตรงวันอาทิตย์ เพื่อ แสดงถึงความพระกรุณาของท่านนะครับเพราะว่าท่านให้ความสนใจสนับสนุนเรื่องของดนตรีไทยทางมณฑลทหารบกที่สามสิบห้าก็เลยจัดดนตรีไทยมาให้กับพวกเรารับฟัง
วันนี้ จะรักนานสักเท่าไหร่ ใจในความรัก ไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกกันเท่าไรไม่ขาด ภาพฉันรักเรากันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายไม่เจอ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเราไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้ ได้ รอยกัน รอยเกวียนหมุนเปลี่ยน ให้เรา ได้มา เจอเจอ ฉันและเธอพบกันด้วยสิ่งสมดังรอคอย ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้า เอ๋ย ฉันไหนเอ่ยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัด พา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉันหวังสายลมเท่านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง